MissionToTheMoon Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ถ้าพูดถึงหนังสือสุดฮอตช่วงนี้นะฮะ ที่แบบเปิดมาแล้วก็เห็นเต็มหน้าฟีดไปหมดเลยเนี่ย ก็มีอยู่ 2 เล่มด้วยกันนะที่ผมเห็นเยอะๆนะครับ เล่มแรกเป็นหนังสือเล่มใหม่ของอดัมแกรนต์นะฮะ อีกเล่มหนึ่งก็นี่แหละครับ เล่มที่ผมถืออยู่นี่ก็คือ Marketing 5.0 นะครับ Philip Kotler นะครับ Philip Kotler นี่ ก็เรียกได้ว่าเป็น อาจารย์ของอาจารย์ด้านการตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ อาจารย์ฟิลิปคอตเลอร์นี่ 90 แล้วนะฮะ ยังเขียนหนังสือได้นะครับ Marketing 5.0 นะฮะก็เป็นหนังสือเล่มล่าสุดของอาจารย์ฟิลิปคอตเลอร์นะครับ เขียนกับ คุณเฮอร์มาวันคาตาจายานะครับ แล้วก็อีวานเซทวานนะฮะ ก็ นักการตลาดทุกคนก็คงจะต้องซื้อมาอ่านนะครับ เพราะว่า มันเป็นอาจจะคือหลายอย่างที่เขียนใน Marketing 4.0 นะฮะเล่มฟ้าเล่มเก่าเนี่ยก็กลายเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นมาตรฐานในการคุยกันของนักการตลาดหลายคนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็ได้รับการคาดการณ์ทำนองนั้น แต่ว่า feedback เบื้องต้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับ minor change มากกว่า นะครับถ้าใครอยากฟังเต็มๆนะฮะเรื่องของ detail หรือว่าเรื่องของแนวคิดเรื่องการตลาดเนี่ย รายการใหม่ของ ช่อง MissionToTheMoon ชื่อจำผมคุยกับคุณ Mac Rabbit Tail นะครับ Rabbit Digital Group นะฮะ CEO ของ Rabbit Digital Group ก็จะมาแงะกันเล่มนี้กัน ละเอียดเลยนะฮะ แต่คุณแม็กก็ได้ให้ข้อคิดไว้อันหนึ่งน่าสนใจบอกว่าMarketing 5.0 เนี่ยมันเหมือนกับเป็น minor change ของ Marketing 4.0 คือ Marketing 4.0 เนี่ยตอนเปลี่ยนมาจาก 3.0 เป็น 4.0 เนี่ยมันเปลี่ยนเยอะมาก นะฮะเปลี่ยนเยอะมาก แล้วก็เป็นหนังสือที่บอกว่า เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการตลาดไปเยอะนะครับ แต่เล่มนี้ อาจจะเรียกว่าเป็นภาคต่อก็ได้นะฮะ ในเล่มนี้มันก็มีหลายส่วนที่น่าสนใจแต่ว่าอันหนึ่งที่ผมอยากจะชวนคุยในวันนี้เป็น topic ที่ผมตั้งขึ้นมาก็คือเรื่องของ generation นะครับซึ่งเราก็พอรู้กันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันในแง่มุมของนักการตลาดแล้วกันเนาะว่าแต่ละ generation เนี่ย วิธีคิดความเชื่อต่างๆเหล่านี้มันส่งผลอะไรต่อ กระบวนการในการตัดสินใจซื้อของบ้างนะครับ generation ที่1ฮะ baby boomer นะครับ baby boomer เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เกิดตั้งแต่ 1946 จนถึง 1964 นะครับ สำหรับ ท่านที่อาจจะคิดว่าคำว่า Baby Boomer เนี่ยมาจากไหนเนี่ยนะฮะหลายท่านคงจะทราบอยู่แล้วแต่ Baby Boomer เนี่ยก็คือจริงๆเขาพูดถึงช่วงเวลาเนี้ยที่มีอัตราการเกิดของเด็กทารกสูง ทำไมถึงมีอัตราการเกิดของเด็กทารกสูงนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะฮะอันนี้พูดถึง ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของคำนี้เลยก็ว่าได้ คือก็เพราะว่าเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับหลายคนรู้สึกว่า พอจบสงครามโลกนะฮะประเทศชนะสงครามด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันมี ความมั่นคงความปลอดภัย ในหลายเรื่องนะฮะเศรษฐกิจก็กลับมาฟื้นตัวนะครับ หลายคนก็เลยตัดสินใจว่าจะมีครอบครัวนะจะสร้างครอบครัวจะมีลูกกันเนี่ยนะครับก็เลยเป็นช่วงที่มีเด็กเกิดมาเยอะนะฮะ ทีนี้ ในยุคนั้นเนี่ยนะครับ มันยังไม่มีพวกสื่อพวกอะไรเยอะมากเนี่ยนะฮะสิ่งที่เป็นคุณค่าสำคัญ ที่ Baby Boomer ถูกคุณพ่อคุณแม่สอนมาเนี่ยก็คือเรื่องของคุณค่าของครอบครัว นะครับ ในช่วงวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวของ Baby Boomer เนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็เป็นช่วงเวลาที่ มีความตึงเครียดในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นความตึงเครียดที่ไม่ใช่ตึงเครียดจากสงครามแต่เป็นสงครามเย็น นะครับก็เลยทำให้ มีพวก concept ที่ไม่ใช่ mainstream เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันในช่วงนั้นเช่นsocial activist นะครับ นักสิ่งแวดล้อมนะฮะหรือว่าฮิปปี้ที่เราคุ้นๆกันเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นเป็นการต่อต้านสงครามมันจะมีสงครามอะไรหลายๆอันเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยนะครับซึ่งลากต่อเป็นสงครามเวียดนามเลยด้วยเนี่ยนะฮะ ในช่วงวัยรุ่นหรือว่าวัยที่กำลังเป็น ผู้ใหญ่แรกๆช่วงเริ่มทำงานของ Baby Boomer เนี่ย ยุคนั้นเนี่ยโทรทัศน์ก็เริ่มเรียกว่ามีเยอะขึ้นเยอะ นะครับแล้วก็พวก หนังฮอลลีวูดช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีการพัฒนาการค่อนข้างเร็วมาก นะครับBaby Boomer ก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มมีEarly Boomer นะก็คือต้นๆเกิดหลังสงครามเลยกับ Late Boomer นะครับหรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Generation Jones Generation Jones เนี่ย ตอนที่ คนเหล่านี้เนี่ยโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับอยู่ในช่วง 1970 ซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ย มีความผันผวนสูงมากนะครับก็ค่อนข้างจะ มีชีวิตที่ลำบากเหมือนกันในหลายครอบครัวนะฮะ ทีนี้Baby Boomer เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าตลอดมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่นักการตลาดให้ความสนใจมากๆนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังคงให้ความสนใจอยู่นะฮะเพราะว่า Baby Boomer เนี่ยปัจจุบันนี้ก็อายุอาจจะเยอะแล้วนะครับแต่ว่ายังมีชีวิตที่ค่อนข้างจะแข็งแรงขึ้นกว่าสมัยก่อน หลายคนเนี่ยก็เลื่อนเวลาเกษียณของตัวเองเนี่ยออกไปเกิน 65 นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ยังคงตำแหน่งระดับสูงอยู่ในองค์กรต่างๆนะครับ Baby Boomer เนี่ยก็มักจะมี issue เนาะกับเด็ก generation ที่เด็กๆ เพราะว่า หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ สามารถ เปลี่ยนวิธีคิดไปใน ให้เป็นไปตามที่โลกเปลี่ยนได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเขาใช้คำว่า break the conventional business wisdom ก็คือสามารถเปลี่ยนวิธีคิดทางธุรกิจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นี่ก็เป็น generation ที่ 1 ซึ่งถือว่าเป็น generation ที่ ชอบสิ่งที่เรียกว่าเป็น established brands นะครับก็คือ ถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ แล้วก็ แบบพิสูจน์มาแล้วอะว่าเฮ้ย คุณทำของได้ดีอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่1นะครับ Generation X นะครับ Generation X เนี่ย เป็นนักการตลาดเขาเปรียบเทียบเหมือนเป็นลูกคนกลางนะฮะคือนักการตลาดเนี่ยจะสนใจ Baby Boomer กับ Generation Y เยอะ Generation X ซึ่งเกิดระหว่างปี 1965 ถึง 1980 เนี่ยเป็น Generation ที่ถูก คือไปอยู่ตรงกลางระหว่าง Baby Boomer กับ Generation Y นะครับซึ่งก็อาจจะได้รับความสนใจจากนักการตลาดน้อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ Generation X เนี่ยเติบโตมาในช่วงของ คอนเซปต์ที่เราใช้คำว่า friends and family นะ friends and family ในยุคนี้เนี่ยก็ยังใช้เวลากับครอบครัวเยอะนะครับแต่ให้ความสำคัญกับ เพื่อน นะฮะกลุ่มเพื่อนเนี่ยมากขึ้นพอสมควรนะครับเราจะเห็นจากหนังทีวีโชว์ช่วงนั้นที่ฮิตมากมีอยู่ 2 เรื่องนะฮะคือ Beverly Hills 90210 นะครับกับ Friends นะฮะนี่เป็นตำนานเลยนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของเพื่อนทั้งสิ้นเลย นะครับGeneration X เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เจอการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีครบเลยนะฮะเป็น generation ที่ครบจริงๆ เพราะว่าตอนเด็กๆนะครับเติบโตมากับ MTV เติบโตมากับ Music Video เติบโตมากับการอัดเทปแบบอัดเองนะครับเติบโตมากับ Walkman นะครับ พอโตขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ เจอ CD เจอ MP3 นะครับแล้วก็ ใช้ Streaming Service ด้วยจนถึงทุกวันนี้ นะครับ คน Gen X เนี่ยเห็นการขึ้นมายิ่งใหญ่ของแผ่น DVD แล้วก็การหายไปของแผ่น DVD ด้วย นะครับคือเห็นเขาใช้ว่า rise and fall of technology นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้เป็นผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในการทำงานอย่างจริงจังก็ว่าได้นะครับก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาในช่วงที่ Generation X เนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะฮะ ก็จะบอกว่าปัจจุบันนี้ Generation X ก็เป็น ผู้บริหารนะครับในองค์กรเยอะนะครับหลายคนลาออกในช่วง 40 กว่ามาทำบริษัทของตัวเองก็มีนะครับก็ ยังคงเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็เป็นนอกจากกำลังซื้อสูงเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ มีอำนาจในการตัดสินใจในองค์กร คือเวลาเราซื้อของเราไม่ได้พูดถึงแต่คอน sumer นะมันเป็นตัวแทนด้วยนะครับฉะนั้นก็ในแง่ของอิทธิพลเนี่ยก็ยังถือว่าสูงอยู่ในเชิงตัวแทนนะครับต่อไปเป็น generation Y นะครับ generation Y เนี่ยก็เกิดตั้งแต่1981 ถึง 1996 นะฮะ ก็เราจะเรียกว่าเป็น กลุ่ม millennials ก็ได้นะครับ ก็ กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น baby boom อีก period หนึ่งนะฮะก็เป็นช่วงที่มีการเกิดค่อนข้างเยอะ กลุ่ม Gen Y เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นลูกของ baby boomer นะครับ เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Echo Boomer Generation นะครับกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีการศึกษาดีนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายทาง วัฒนธรรมนะครับมากกว่ากลุ่มคน generation ก่อนนะครับกลุ่มคน Gen Y เนี่ยได้มีโอกาสใช้อินเทอร์เน็ตตั้งแต่อายุยังค่อนข้างน้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคน Gen Y ก็เข้าใจถึงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย แล้วก็พวกเทคโนโลยีเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุด้วยว่าอยู่ใน Gen Y ตอนต้นหรือ Gen Y ตอนปลายนะครับกลุ่มคน Gen Y เนี่ยค่อนข้างจะเปิดเผย ตัวตนบนโซเชียลมีเดียเยอะนะครับ คือไปไหนก็ ใช้โซเชียลมีเดียในการเล่าเรื่องราวของตัวเอง นะครับสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งของ Gen Y ที่เป็น character ใหญ่เลยก็คือว่า คน Gen Y เนี่ย ไม่ค่อยถูก ชักจูงโดยโฆษณาเยอะละนะฮะ จะชอบแบรนด์ที่เป็นแบบ experimental brand หน่อยๆละนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คน Gen Y ซื้อของได้มากที่สุดคือเพื่อน เพื่อนคนรู้จักอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับคน Gen Y เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ใช้มือถือเยอะละนะฮะเยอะ แล้วก็ ไม่ได้ซื้อของในวิธีคิดแบบเดียวกันกับ คน generation ก่อนหน้านี้นะครับเขาจะใช้เวลาในการ research หาข้อมูลเนี่ยเยอะมากนะฮะเวลาซื้ออะไรเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาในการ research หาข้อมูลเยอะมาก แล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะ ต้องการเป็นใช้คำว่าต้องการประสบการณ์มากกว่าความเป็นเจ้าของ นะครับบางทีเนี่ยเรื่องของการโฟกัสเรื่อง ความมั่งคั่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ โฟกัสในการเก็บเงินอย่างเดียวแต่ว่าต้องการใช้ด้วยนะครับเพราะต้องการที่จะเก็บเขาใช้คำว่า life story ก็คือเรื่องราวชีวิตนะครับ Generation Y เป็น generation ที่ถามคำถามกับทุกเรื่อง นะฮะแล้วก็ต้องการเรื่องของ diversity ต้องการเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เริ่ม มี บทบาทในการทำงานสูง เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะไป clash กับคน generation ก่อนหน้านี้ได้ พอสมควรเหมือนกันนะครับ งานที่คน Gen Y ต้องการเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานที่ต้องบอกว่าทำแล้วไม่ใช่แค่ได้เงิน แต่ว่าได้สิ่งที่เป็น เหมือนกับเป้าหมายชีวิตด้วย นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคน Gen Y ช่วงต้นๆเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งแยกงานกับ เรื่องส่วนตัวค่อนข้างชัดเจน แต่คน Gen Y ช่วงหลังๆนะช่วงปลายๆของ Gen Y ที่เกิดตั้งแต่ 1990 เป็นต้นมาเนี่ย จะเริ่มไม่ค่อยแบ่งตัวเรื่องงานกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็จะผสมผสมกันไปนะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าเป็น bridge generation ด้วย เพราะว่าจะสามารถเป็นกลุ่มคนที่เชื่อมระหว่างกลุ่มคน generation เก่าก่อนอันนี้กับคน generation ใหม่ได้ นะครับก็กลุ่มคน Gen Y เนี่ย อาจจะไม่ได้ digital native คือไม่ได้เกิดมาพร้อมกับดิจิทัลทุกอย่างนะครับ แต่ว่าก็ใช้พวกของพวกนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆนะครับ กลุ่มคน Gen Z นะครับ Gen Z ก็คือเกิด 1997 ถึง 2009 นะครับกลุ่มคน Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ คือถ้าเป็นคนไทยก็คือเกิดปีต้มยำกุ้งอะนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็น ความลำบากเรื่องของการเงิน คือตั้งแต่ 1997 เป็นต้นมาเนี่ยมันมี 1997 ต้มยำกุ้ง 2008 financial crisis ใช่ไหมฮะ แล้วก็เนี่ยเราก็มาถึงใหญ่ๆคือโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเห็นความยากลำบากเรื่องการเงินของพ่อแม่หรือว่าของพี่นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกอาชีพเนี่ยก็จะเริ่มโฟกัสที่ เอ๊ะ มันจะตอบโจทย์เรื่องของความมั่นคงทางการเงิน ได้ไหมนะครับ อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำงานในบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่หรือว่าภาพความมั่นคงแบบเดิมๆไม่ใช่นะแต่ว่าเขาจะถามตัวเองว่าเอ๊ะโจทย์ที่จะตอบเนี่ยมันตอบเรื่องความมั่นคงได้ไหมเพราะเขาเห็นความยากลำบากทางการเงิน นะครับ คน Gen Z เนี่ย ส่วนใหญ่เกิดมาเนี่ย แทบจะไม่เคยไม่มีอินเทอร์เน็ต นะฮะคือ เป็นเขาเรียกว่าเป็น the first digital native จริงๆคือเนี้ยเป็น digital native จริงๆคือเกิดมาปุ๊บเนี่ย อินเทอร์เน็ตก็เร็วแล้วอะนะฮะคือพอเริ่มเล่นอะไรเป็นก็อินเทอร์เน็ตก็เร็วแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย แทบจะไม่เคยไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับทุกอย่างที่คน Gen Z ทำเนี่ย นะฮะตั้งแต่ข่าวช้อปปิ้ง อะไรก็ตามบนในชีวิตเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับการใช้อินเทอร์เน็ตทั้งสิ้นนะครับเส้นแบ่งระหว่างโลกเสมือนโลกออนไลน์กับโลกจริง เบลอมากๆสำหรับคน gen นี้นะฮะทุกอย่างมันจะสลับไปสลับมาตลอดเวลา นะฮะ คน Gen Z เนี่ยจะไม่ชอบแบรนด์ที่แบบในแง่ของการตลาดนะ ไม่ชอบแบรนด์ที่แบบทำอะไรดูโฆษณาเกินจริง สวยเกินจริงอะไรแบบเวอร์เนี่ยเขาแบบขอ real ดีกว่านะครับชอบแบรนด์ที่ engagement สูงๆนะฮะเนื่องจากคน Gen Z เนี่ยยินดีที่จะให้ข้อมูลกับ แบรนด์มากกว่าคน generation อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อยินดีจะให้ข้อมูลเยอะเขาก็ expect ว่าจะได้การ personalize ที่ดีขึ้น customize ที่ดีขึ้น คือคน Gen เนี้ยคน Gen Z เนี่ยนะครับ สองคำเลยคือ personalization กับ customization อันเนี้ยสำคัญมากนะฮะแล้วก็ เรื่องของ ความสนใจเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับ ข้อจะใช้คำว่า บทบาททางสังคมของแบรนด์ ก็มีผลต่อการซื้อนะเขาจะชอบแบรนด์ที่ stand for something ใช้คำนี้ละกันนะครับเราอาจจะยกตัวอย่างแบรนด์ที่ คน Gen Z ชอบอย่างเช่นพาตาโกเนียอะไรแบบนี้นะเป็นต้นนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ใช้แต่ว่าหมายถึงว่าแบรนด์ลักษณะแบบนี้ที่แบบมีการ stand for something นะครับแล้วก็ ในคน Gen Z เนี่ยเน้น engagement มากๆเพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยจะอยู่กับแบรนด์ได้ก็ต้องมี engagement ต่อให้ชอบแบรนด์แค่ไหนแต่ถ้าไม่มี engagement กันก็จะอยู่กันยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ engagement จึงต้องทำอย่างต่อเนื่อง keyword อีกคำนึงคือคำว่าต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น personalization customization นะครับ continuity คือความต่อเนื่องเนี่ยจึงสำคัญมาก บริษัทต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยคน Gen Z นะครับเป็นคน Gen กลุ่มที่ใหญ่ที่สุด นะฮะ มีจำนวนเยอะกว่าคน Gen Y เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มผู้บริโภคที่สำคัญที่สุดในเชิงของจำนวนนะครับเพราะว่าในแง่มุมของ คน Gen Z เนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องหนึ่งฮะคือ product life cycle เนี่ยจะสั้นลง เพราะว่า คน Gen Z เองเนี่ยมีเหมือนกับมี choice ที่เลือกเยอะขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่แบรนด์ก็จำเป็นจะต้องปรับตัวไปด้วยนะครับ product กับบริการต่างก็ต้องสอดคล้องนะครับ Gen สุดท้ายคือ Generation Alpha นะฮะอันนี้เป็นลูกของ Gen Y แหละว่างั้นเถอะนะครับเป็นลูกของคน Gen Y นะครับซึ่ง เกิดมานี้ ก็คือไม่ใช่แค่ Digital Native นะฮะแต่ว่า คือเกิดมาในยุคที่ความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยถูก shape โดยโลกดิจิทัลหรือถูก shape ด้วยพฤติกรรมของพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลด้วยซ้ำนะครับกลุ่มคน Gen นี้เกิดพร้อมกับ iPad นะฮะ แล้วก็นี่แหละมันก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งนะฮะที่บอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ มีความ คุ้นเคยกับโลกเนี้ยโลกของ เทคโนโลยีเนี่ยชนิดที่แยกกันแทบไม่ออกนะครับ เขากลุ่มคนกลุ่มอัลฟาเนี่ย มีได้รับการศึกษาดีนะครับพ่อแม่ ทุ่มเทการศึกษามากนะครับแล้วก็ถูกเลี้ยงมาใน environment ที่ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับส่วนจำนวนมากอยู่ในเมืองนะฮะ Tech savvy ก็คือใช้งานเทคโนโลยีเก่งนะครับแล้วก็ เข้าใจประเด็นเรื่องของ inclusive กับเรื่องของ social ก็คือเขาจะเป็นในทางสังคมเขาจะเป็นเรื่องของ การมีส่วนร่วมอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ คน Gen Alpha เนี่ยนะครับดูออนไลน์วิดีโอหรือว่าเล่นเกม แทบทุกวันนะฮะมี Account YouTube Instagram ของตัวเองบางอัน manage หรือว่าบริหารจัดการโดยพ่อแม่ของตัวเองก็มีนะฮะตั้งแต่เด็กอาจจะตั้งแต่เด็กๆเลย นะครับกลุ่มคนกลุ่ม Alpha เนี่ยมองเห็นเทคโนโลยีไม่ใช่เป็นส่วนต่อขยายของชีวิตตัวเองแต่มันเป็นคือไม่ใช่ของที่แบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลยคือมันเป็นเหมือนกับอวัยวะชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะครับ แม้ว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มคน Gen Alpha จะยังเด็กมากอยู่นะฮะอาจจะไม่ได้ซื้อของเยอะแต่มีอิทธิพลในการซื้อของเยอะเพราะว่าบอกกับพ่อแม่ให้เป็นคนซื้อคือคนซื้อจริงๆอาจจะเป็นคน Gen Y หรือว่าคนที่โตกว่าจะเป็นพี่ที่อยู่ใน Gen Z นะครับแต่ว่ามีอิทธิพลนะครับแล้วก็กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย ต้องบอกว่า connect กับโซเชียลมีเดีย connect กับ influencer มากๆเพราะฉะนั้นนักการตลาดก็จะต้องโฟกัสในประเด็นนี้ด้วยนะครับทั้ง5 generation นี้ก็ได้ถูกกล่าวขึ้นแล้วก็ยกมาเป็นตัวอย่างต่างๆมากมายในหนังสือเล่มนี้ ผมรู้สึกว่าก็ พออ่านครบ5 generation เนี่ยก็พบว่า product เราชิ้นหนึ่งซึ่งเราอาจจะเคยคิดว่าเราขายได้ทุกคน ยกตัวอย่างที่แบบ general มากเช่นสมมติน้ำดื่มเนี่ยนะฮะเราจะคิดว่าเอ้ย คน baby boomer กับคน อัลฟาหรือ Gen Z ก็ต้องกินน้ำเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าวิธีการนำเสนอนี่มันช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะหรือแม้แต่กระทั่งว่ากระบวนการทางความคิดตอนที่เขาจะหยิบของซื้อเพราะฉะนั้น เราทำให้เห็นว่าแม้ว่า product เราเนี่ย อาจจะ หลากหลายในแง่มุมว่าเอ้ยมันก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห พอไปดูความเชื่อของ gen แต่ละ gen เนี่ยมันช่างมีความแตกต่างกันเยอะอีกการนึงที่ผมอยากจะ point out คือว่าพอเราเห็นแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยเติบโตมาในสภาวะแวดล้อมยังไงอัตลักษณ์เชิงความคิดยังไงเนี่ยทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นมากว่าโอเคเฮ้ยทำไมคนถึงไม่ค่อยเข้าใจกันในหลายๆเรื่องนะครับอันนี้ก็เป็นอีก point นึงที่ผมอาจ จะบอกเหมือนกันนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหนังสือเล่มนี้ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่ในวงการการตลาด นะครับ ก็อ่านเถอะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะก็มีได้ความรู้ละได้ความรู้นะครับแต่บางคนบอกว่าถ้าเกิดมาจากสาย tech จ๋าๆเลยเนี่ยอ่านแล้วก็จะแบบรู้หมดอยู่แล้วนี่อะไรเงี้ยคือมันมีพูดเรื่อง tech เยอะแต่ว่าไม่ได้ลงลึกเพราะฉะนั้นคนที่มาสาย tech ก็จะแบบ ไม่เห็นมีอะไรใหม่ก็ต้องลองดูนะฮะต้องลองไปดูกันว่ายังไงแต่ว่าถ้าใครอยู่ในสาย กึ่งๆคือเป็นการตลาดกำลังจะพยายามจะ cross over ไปทำพวกpersonalized marketing อะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าดีฮะซื้อมาติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series.